สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาว ผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงเว้าจ้อยๆมาแล้วครับบ่าวเต๋อคนซื่อครับ ทีมงานเว้านัวหัวม่วนครับมื้อนี้นะครับพาพี่น้องมาเลาะตลาดแลงนะครับ ตลาดคลองถม หรือสิว่าตลาดหยังกะย่านะครับ บรรยากาศมื้อนี้ครับแดดฮ้อนตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวครับบรรยากาศแดดฮ้อนนะครับเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศการซื้อการขายมื้อนี้ผมว่าคึกคักมากเลยทีเดียวครับ ไปเบิ่งบรรยากาศกันดีกว่า และไปเบิ่งว่ามีอาหารอิหยังที่แปลกๆหรือบ่นะครับ ไปติดตามกันดีกว่าครับ เชิญครับ นี่คือบรรยากาศตลาดแลงคลองถมท้ายเมืองครับพี่น้องครับ เบิ่งแนวอยู่แนวกินนี่ครับบ่ธรรมดาครับพี่น้องเนาะคนหลายครับมื้อนี้ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งบรรยากาศกันเนาะพี่น้องเนาะ
อาการปวดแขวนะครับหายไปเลยอันนี้อีหลีนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะครับอันนี้อีหลี นะครับ นะครับ นะครับเด้อเกือบ
สบายดี
เลยครับแปรงแขวเสร็จแล้วครับเอาป้ายบางๆเด้อมองมันบวมเด้อคืนเดียวเท่านั้นแหละพ่อแม่พี่น้องนะครับอาการนะครับเหงือกบวมเนี่ยครับจะยุบไปเลยมูลคนกับมีครับประสบการณ์นะครับเป็นแผลในปากมูลคนกับมีได้นะครับ
โอ้
ประสบการณ์เป็นแผลในปากนะครับ เอาไปแปรงฟันคู่มือคู่มือนะครับ แผลในปากมันหายนะครับ อันนี้ต้องบอกซะก่อนนะครับว่ายาสีฟันสมุนไพรทัตรากองสีแดงๆนี่เด้อเป็นยาสีฟันสมุนไพรนะครับ แบบเข้มข้นนะครับ แบบเข้มข้นเด้อแต่เด้อนะครับ หลายผู้หลายคนก็สงสัยคือดีปานนั่นแท้นะครับ ต้องลองครับพี่น้องต้องลองเลยนะครับ ผู้ใดมียาสีฟันสมุนไพรทัตรักนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องติดไปในหนึ่งคู่เฮือนเด้อหรือติดบ้านเอาไว้ครับ ลูกหลานจะนะครับ ไปทอดไข่เด้อครับเด้อน้ำน้ำมันมันกระเด็นมากนะครับ เอาป้ายบางๆครับผมมีทอง ลูกหลานขี่มอเตอร์ไซค์จะนะครับ โดนท่อไอเสียครับ เอาป้ายเลยครับผมมีทองหนักนะครับ มันมีประโยชน์หลายอีหลีครับพ่อแม่พี่น้องต้องลองพิสูจน์เด้อจ้าเด้อนะครับใต้ดีละบอลต้อนไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะครับใต้ดีละบอลต้อนไป ถ้าบ่ดีเอามาคืนเอาเงินคืนไปครับร้อยเก้าบาทนะครับ เอาเงินคืนไปเลยร้อยเก้าบาทครับถ้าซื้อไปใส่แล้วมันไปเห็นผล มันบ่ดีหลีปวดแขวก็บ่หายเหงือกบวมก็บ่หายกินปากก็บ่หาย เอามาคืนเอาเงินคืนไปร้อยเก้าบาทนะครับเอาเงินคืนไปเลยร้อยเก้าบาทนะครับ
อาโถ่นี่ ปลากดปลากด
แต่ขออย่างเดียวครับพ่อแม่พี่น้อง
นะ
ซื้อไปใส่แล้วมันเห็นผลอีหลี
เหลืองอ้อยๆอยู่เฮ้
มันดีอีหลีบ่ละตอนไปเด้อจ้ะเด้อนะครับมาเสื้อมองนี่จ้ะนะครับ ร้านส้มตำเจวาดนะครับ ทุกตลาดนัดมาเสือเลยนะครับ ที่ร้านส้มตำเจวาดเด้อจ้ะเด้อนะครับ มองนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยนะครับ มาเสือมองนี่แหละนะครับ เสียงดังๆตุ้มๆอยู่นี่แหละนะครับ มาซื้อเอาละมองนี่นะครับ ทุกตลาดนัดครับ ทุกตลาดนัดเด้อจ้ะเด้อนะครับ ทุกตลาดนัดเลยนะครับมื้อวันจันทร์จ้ะนะครับกสิมีอยู่บ้านหนองยากนะครับ
ปลานางจ้าปลาเนื้ออ่อน
บ้านขามเทาและก็สะพานเด้อครับเด้อนะครับสะพานไทยลาวนะมื้อวันจันทร์เด้อครับเด้อ
สุดยอดแห่งปลาเนื้ออ่อน
มื้อวันอังคารจ้ะนะครับกสิมีอยู่บ้านนาย่อนะครับ
น้ำโขง
กับท้ายเมืองนะครับ กับท้ายเมืองเด้อจ้ะเด้อนะครับมื้อวันพุธจ้ะนะครับกสิมีอยู่อำเภอป่าปาก แล้วก็บ้านกลางเด้อจ้ะเด้อนะครับมื้อวันพุธใดมื้อวันพฤหัสบดีจ้ะนะครับที่มีอยู่บ้านดอนนั่งหงนะครับ และก็บ้านหนองยากนะครับบ้านมีอยู่นะครับสองนัดเด้อจ้ะเด้อนะครับ ดอนนั่งหงนะครับกับบ้านหนองยากแล้วก็มือวันศุกร์จ้ะนะครับที่มีอยู่ขามเทาเด้อนะครับ บ้านขามเทากับเรา
ตอนนี้ยังไม่ไลฟ์ครับ
นะครับบ้านเราภูวีเด้อจ้ะเด้อนะครับสะดวกของไหนซื้อของนั่นไดมือวันเสาร์จ้ะนะครับที่มีอยู่บ้านคำเตยเด้อพ่อแม่พี่น้องมีอยู่บ้านคำเตยกับบ้านแสนพันเด้อนะครับ
เก็บบรรยากาศครับ
ทุกนัดมือวันเสาร์ส่วนมือวันอาทิตย์จ้ะนะครับที่มีอยู่บ้านนาทอนเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เสื้อผ้าหน้าแพรก็มีครับพี่น้องครับโอ้ หลาย
ที่มีอยู่บ้านนาทอน
แนวอยู่แนวกินเสื้อผ้าหน้าแพร
บอกพี่บอกน้องเนี่ยนะครับใกล้มองไหนไปซื้อมองนั่นเด้อจ้าเด้อนะครับใกล้มองไหนไปซื้อมองนั่นหลอดหนึ่งร้อยเก้าบาทอย่าไปตีว่ามันแพงมันดีหลีนะครับมันดีหลีหลายผู้หลายคนเลยนะครับซื้อไปใช้แล้วนะครับก็เป็นคำเดียวเลยนะครับไม่เคยเจอ
ของใช้ของสอยซั้นล่ะครับพี่น้องเอ้ย นี่ อุปกรณ์โทรศัพท์นี่ ก็มีขาย เห็นบ่
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอยาสีฟันแบบนี้ใช้ยาสีฟันมาเกือบทุกยี่ห้อแพงๆก็ใช้มาแล้วแต่ก็ไม่ดีนะครับแต่มาเจอยาสีฟันสมุนไพรพันธรักษ์กล่องสีแดงๆนี่นะครับ อันนี้ผมบอกเลยครับพ่อแม่พี่น้องต้องลองนะครับเรื่องของต้องลองครับต้องลองครับต้องเอาซื้อเอาไปใช้ครับเอาไปใช้แล้วสิหูเลยเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่นะครับว่ายาสีฟันสมุนไพรพันธรักษ์กล่องสีแดงๆนี่เด้อนะครับมันแตกต่างนะครับมันแตกต่างนะครับกับยาสีฟันนะครับตามท้องตลาดจังไหน
น้ำมีมายังเหรอคะ ซื้อน้ำมันลมให้
ต่าง
ของเงินนั่นแหละนั่นแหละที่ปูกายดีเหรอนั่นแหละ
ไหนต้องลองนะพี่น้องต้องลองยากนะครับเด้อ
อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฝีมือ ฝีมือ นะ มีขนมครับพี่น้อง โอ้ยนะ ของอยู่ของกินเนาะพู้นน่ะ ตั้งแต่แม่เช้า นี่ ตับลาบเลย ตาอ่อนซอนนะ ของอยู่ของกินเพียบ หมักทุเรียน หมักทุเรียน
ชั่วโมงจะกลับมาเอา สองโลกว่า ของสวนค่ะ สวนมาเองจ้า หนูสดจ้า
เอาอย่างบ่จ้า ห้าสิบค่ะ
ไม่เปรี้ยวนี่มันได้ที่แล้ว เนี่ยบ่มีปลาหยัง ปลาด้วยจ้าปลาข้อนาปลามาจ้า ปลาเต็มถัง ปลาโจปลา
คนติดตามตลอดเนาะเถ้าแก่เนาะ
เอาพี่ไม่
สิบบาทจ้า สิบบาทจ้า ห้าสิบ
เห็ดตับเต่าค่ะเห็ดเพิ่งค่ะอันนี้เอิ้นเห็ดเพิ่งค่ะนี่ค่ะปอกมาเลยแซ่บค่ะ อันที่หยำแล้วก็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 นะคะ
ยังกระจาว่าแกงคนมีเบื่อถ้าแกงมันคือเบื่อเลย
เขาเรียกเห็ดตับเต่าครับ
เห็ดตับเต่า
เอิ้นเห็ดเพิ่งครับ
เห็ดเผิ่งทาม
ครับ
หรือว่าเห็ดตับเต่า
ครับ
ผ่าออกมาแล้วเป็นจังซี่บ่
ผ่าผ้าออกมาเป็นแบบนี้ครับ
อืมมาสั่งกับเนื้อนี่นี่เนาะ
โอ้
คือหอยนี่เนาะแกงคือหอยบ่ได้บ่เนาะ
แกงตับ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 เหรอ
โอ้
เอาหยำกัดก่อน
ฮ้อนอีหลีมื้อนี้ฮะ
สลิดค่ะสลิดแดดเดียวค่ะขอบคุณค่ะ สลิดแดดเดียวค่ะพี่ ค่ะ อ่ะซูมเข้าไปใกล้ๆมันคือปลาปลาตัวเมีย ไม่มีปลาตัวผู้เพราะมันมีไข่
โอ้
ปลาเด้อจ้าสลิด
สวัสดี สบายดีบ่
ปลาไม่มีหัวค่ะเลือกได้นะจ๊ะ
ไงสบายดี
สบายดีจ้ะ
หุงเครื่องอยู่กี่วัน
ฮะ เมื่อไรถึงหลังสงกรานต์
นะโอเคโอเคเจอกันเด้อ ได้ลงได้ลง <laughs>
ร้อยเดียวค่ะคุณแม่คะ ปลาน้ำโขงแท้ๆเลยจ้ะ ลูกกบปลาจ้า ปลาละหลานด้วย อันนี้ลูกกบค่ะ อันนี้ปลาน้ำโขงจ้า
ขายดีขายดีขายดีขายต้องขาย
ครับเนาะ
น้องบ่เห็นเพิ่น
ผงกะหรี่อะเหรอ
แท้ๆเลยจ้า นี่ไม่ใช่ผงโกหกนะคะร้อยเดียวจ้าปลาน้ำโขงจ้า
ผงกะหรี่อะเหรอพี่น้องเอ้ย จวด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 
จิ้มเลยไหม
ย่างสดๆเลย
สิบบาท สังขยามังอึ ป้าไปซื้อแม็กลูกแม็กเลยนะคะ
หวานอ่อนเลยหย่อนอ่อน เห็ดผักหวานนะครับห้าสิบบาททุกจานครับ มีเห็ดบดกับเห็ดขาวครับอันนี้เห็ดบดครับอันนี้เห็ดขาวนะครับมีสองอย่างนะครับผมครับ เอาเห็ดขาวเนาะ เอาจานเดียวป่ะครับ ครับเป็นหนึ่งร้อยพอดีครับ ครับขอบคุณมากครับ
โอ้เห็ดเพาะบ่นี่
เห็ดเพาะครับเห็ดเพาะครับ
มาแล้วเนาะ
มาแล้วครับผมเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
โอ้ได้การได้นี่เห็ดเพาะมาแล้ว
แต่มันยังฝนครับช่วงนี้ครับต้องได้ล่างขายนะครับผม
แม่นบ่
คนหลายครับ มีหนังมีไฟ
ยังค่ะพวกนี้จะลวกมา
ได้ไหนนะครับเลือกได้ถามได้นะครับ เพลงเลยบอก ครับห้าสิบครับผม
มีหยังปิ้ง ปิ้งหมดเลย โอ้ขนาดนั้นเลย ไปตึกปลาชิงครับเลย
หมกปลาขาวจ้าคุณแม่คะไปบ้านขาวจ้า มีห้าสิบมีร้อยจ้าได้ลูกซื้อให้จ้า อันนี้ห้าสิบจ้าแม่ อันนี้ร้อยค่ะได้ลูกซื้อให้ อันนี้สามขีดอันนี้สี่ขีด
ลบมาที่นี่แล้วเลือกกองเดียว
ใช่ก็น่า
ไข่อะนะ